ที่เราเซอร์ไพรส์ของงานนี้คือ ไม่รู้ที่ไหนที่ airport บาร์ที่คุณ Bryan ก็คือเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss World Thailand ที่นางออกไปพูดขึ้นไปพูด speech เราจะลงวิดีโอให้ดูแล้วกัน
I was very fortunate. 2 years ago, I met this lady. And if you all will notice, I only meet ladies, I don't meet men. So this lady, yes, and you're the third lady. So this lady said she would help me. I said, "I want Miss World to be the biggest thing." And this is what we did. And I want to say thank you, Julie.
แล้วก็บอก as you can see that I only met the girl, I never meet the guy คือแบบตบหน้าอีกเวทีหนึ่งอย่างรุนแรงในขณะที่เราอะเคยไปฟังสัมภาษณ์บอสนะบอสก็จะบอกว่าเออเป็นนายผมถึงแม้ว่าผมก็ไม่ได้ทำงานกับเขาก็เหอะแต่ผมก็ยังนับถือยังให้ความเคารพยังรู้สึกแบบยินดีกับนายผมตลอดยังรู้สึกแบบเชิดชูเทิดทูนอะไรอย่างเงี้ยประมาณอารมณ์นี้เลย แต่ทำไมคุณ Bryan ออกมาพูดอย่างเงี้ยคือแบบตบกันแรงเลย What will happen next คือ FC มันเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลีสนแต่ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ลอนดอนนะคะก็มาเที่ยวนิดนึงแต่ว่าพอดีเมื่อเช้านะคะก็เห็นอะไรนะ เป็นภาพประวัติศาสตร์ความทรงจำของคนไทยเลยนะ เป็นบันทึกลงหน้าประวัติศาสตร์เลยว่าวันที่14 นะครับ เดือนมิถุนายนปี 2025 เนี่ยก็คือมีการแห่นะครับ นางงามโลกหรือ Miss World คนแรกของประเทศไทย มงฟ้ามงแรกของประเทศไทยนะครับ ก็คือน้องโอปอล์สุชาตาช่วงศรีที่เอ็ดเคยพูดไปแล้วนะ ว่าตั้งแต่การทำคลิปนางงามมาปีคิดว่าน่าจะเริ่มปีแรก ๆ เลย ก็เริ่มทำปีน้องโอปอล์แล้วพอเห็นตั้งแต่น้องวันแรก First Gate เงี้ยก็รู้สึกว่ายังไงผู้หญิงคนนี้สักวันหนึ่งน่าจะมีศักยภาพที่จะทำให้คนไทยมีความภาคภูมิใจและ bring back some crown ตอนแรกก็คาดว่าน่าจะเป็นอีกมงหนึ่งแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเอ็ดรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดีเสมอเพราะรู้สึกว่า จริงๆแล้วถ้าน้องมงในตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วตอนไป MU เนาะก็คิดว่าก็คงยิ่งใหญ่อลังการแหละเป็นอะไรที่ แฟนนางงามไทยเนาะก็อยากได้อยู่แล้วมง3ของ Miss Universe ใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่า ใน personality ในความเป็นตัวตนของโอปอล์ในความเป็นที่เราเคยพูดไปแล้วว่านางเหมือนเป็นนางงามที่แบบ เป็นนางงามที่แบบถือดอกไม้อะซึ่งมันเหมาะสมกับบริบทของ Miss World มากแล้วก็ดีใจที่คุณหญิงจูเลียเรา อวยยศเป็นคุณหญิงจูเลียแล้วใช่ไหมเห็นค่าเห็นความสวยแบบว่า beauty with the purpose ของน้องโอปอล์อย่างเงี้ย
Yes.
Okay, how does it feel that you're the first Thai woman to win the Blue Crown for after 71 years, 72 years? How does it feel? What does it mean for you?
Well, the first moment Julia announced Thailand, it was quite shocking. I thought my heart stopped beating, but it came with pride and joy and a lot of proud moment in my heart because I know that it's not easy to earn a Miss World crown. It takes a lot of hard work. It takes a lot of passion. It takes a lot of love and care that you put into the journey itself, to yourself, and to the people around you that makes you deserve the crown, and also what you're going to put on the table during your reign in 1 year. And it is an honor for me that Julia sees that in me and given me the honor to bring back the first crown. I know that my people has been hoping for so long for this crown, and it's a big moment in my life to be able to make everyone happy.
Thank you so much and congratulations.
She will make Thailand proud. And this year we have all the winners of Africa, Asia, and so on. They're coming with us on a tour.
Yeah.
So Miss World will lead the way and will be useful. And she'll meet children that need help. And we'll have fun at the same time. Thank you for the warmth and the kindness.
Okay. ค่ะ
แล้วก็ให้น้องโอปอล์ได้รับตำแหน่ง Miss World 2025 ซึ่งจะต้องทำงานซึ่ง ต้อง ใช้ Advocacy ต้อง Give back to society ต้องทำงานให้กับ สังคมในเวลา1ปีก็ดีใจแล้วก็ไม่ผิดคาดนะเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้ต้องขอชื่นชมจริงว่า หลายๆครั้งที่TPN ปั้นนางงามเนี้ยโดยแม่ปุ้ยนะตั้งแต่ใครอะฟ้าใสอแมนด้าต้องอะไรนะแอนชิหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะ คือทุกเวทีอย่างเงี้ยเวลาไปส่งนางงามที่สนามบินเงี้ยก็จะมีความแบบมีความขลังอะมีความแบบสนามบินแตกอะไรเงี้ยพอโอปอได้มงมาอย่างเงี้ยกลับมาประเทศไทยอะไรเงี้ยก็เราก็ได้เห็นฉากนั้นอีกครั้ง ตอนที่มันมีความอลังการมากอย่างตอนที่แอนโทเนียได้รองหนึ่งมาเนาะก็สปอนเซอร์เข้ามาเต็มเลย คุณแอลนะครับแม่แอลอะไรเงี้ยเดอะมอลล์กรุ๊ปเข้ามาปีนี้น้องโอปอได้มงใหญ่เลยแม่แอลก็มา spon อีกที่สำคัญคือแฟนนางงามเมืองไทยก็คือเป็นหนึ่งในแฟนนางงามที่ strong ที่น่ารักที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอะไรเงี้ยมาเตรียมต้อนรับ queen ของเราไม่ใช่เฉพาะแค่ queen ทั้งทีมงานเบื้องหลัง Miss World ทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะการดูแลจัดการเรื่องความปลอดภัย เรื่องรถแห่ขบวนอะไรก็เหอะคือมันทุกอย่างมันดู smooth มันดูแบบดูดีอ่ะแล้วก็น้องแบบก็เขาเรียกว่าอะไรนะคือรถโรลส์รอยนะฉากนี้เราไม่ได้เห็นนานแล้วเงี้ยแล้วก็แห่ไปทั่วเมืองเข้าไปทองหล่อเห็น ประเทศความยิ่งใหญ่เห็นความเจริญของเมืองเรารู้สึกว่า แฟนคลับที่ดูนางงามหลายๆประเทศรอบโลกเงี้ยก็อาจจะยังไม่เคยได้มาประเทศไทยก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของสนามบินประเทศไทยของความมั่งคั่ง ของธุรกิจนางงามของประเทศไทยอย่างเงี้ยเวลาเข้าไปในเมืองอะไรเงี้ยโซนที่เป็นโซนที่เราไปแห่เงี้ยก็เป็นโซนทองหล่อเป็นโซนไฮโซของบ้านเรามันดูดีอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนก็เยอะมีรถไฟฟ้ามีฉากแบบคนรอบๆอ่ะดูแล้วมันขนลุกเราเห็นแล้วเราแบบดูดิ คือแบบไม่ได้นี่นะคือแบบเราขนลุกจริงที่แบบโอ้โห เฮ้ยดีใจว่ะเป็นมงใหญ่ ที่เป็นหนึ่งในมงที่ได้ยากที่สุดก็คือมงฟ้านะของ Miss World เงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันบรรยากาศประสบการณ์เงี้ยมันไม่ได้หาง่ายๆเราดูแล้วเราโอ้โหมันขลังว่ะอะไรเงี้ยแล้วแบบ แฟนนางงามก็มากันเต็มเลยเหมือนยุคที่แบบนางงามแบบเฟื่องฟูเนาะยุคตอนนั้นที่น้ำตาลไปประกวดมาริยาไปประกวดยุคที่แบบ ยุคนั้นอะที่แบบเฮ้ย แฟนนางงามแบบเล่นกันเยอะๆพอโอปอมงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้กระแสนางงามแบบกระเพื่อมขึ้นมาในบ้านเราอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้ว Miss World อย่างเงี้ยจากเรา พูดใช้บรรทัดฐานจากเรานะที่เราแบบเรารู้สึกว่า เวทีเนี้ยเราไม่เคยดูเลยแล้วเราก็ไม่เคยจำนางงาม Miss World ได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบริบทของเวทีมันอาจจะไม่ค่อยแบบด้วยเหมือนเราดูนางงามเหมือนเราเป็นการดูโชว์ไปด้วยเข้าใจบ้างเหมือน Miss World มันจะมีความแบบไม่ค่อย entertain เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบดูแต่พอน้องโอปอมาเข้าร่วมเงี้ยเป็นนางงามในดวงใจของเราอยู่แล้วที่เราตามอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า มันทำให้กระแสเวที Miss World ในประเทศไทยอ่ะคิดว่าต้องดังแล้วก็กระเพื่อมแน่นอนในอนาคตอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ายินดีนะ สิ่งที่ ก็จะมีคนติเรื่องรถแห่บ้างแหละเรื่อง <laughs> ชุดบ้างแหละเรื่องที่อะไรบ้างแหละเรารู้สึกว่าเขาคิดมาดีแล้วอะในเรื่องของชุดก็เหอะเรารู้สึกว่าชุดมันดูน้อยนะมันดูน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion เราชอบนะแล้วแต่มันมี detail แบบเล็กๆน้อยๆเราว่ามันดูแพงมันดู queen แล้วมันก็ เข้ากับตัวมงกุฎที่มีความเยอะสีฟ้าอยู่แล้วเรารู้สึกว่าชุดเนี้ยลุคเนี้ยโอเคนะสวยสวยเลยไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเธอน้องต้องเดินเข้าเดินออกอยู่บนหลังรถโรลส์รอยอีดอกแดดเมืองไทยก็น่ากลัวร้อนชิบหายถ้าเป็นกูกูเป็นลมไปตั้งแต่ออก airport ไปเป็นลมแล้วอ่ะน้องต้องตากแดดแล้วไปถึงทองหล่อก็ขึ้นเวทีมันคือถ้าชุดมันรกรุงรังมันเยอะมากอ่ะนางงามจะลำบากมากเลยนะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคแล้วน้อยๆไม่ต้องเยอะเกินแล้วก็รถแห่เราดูในรูปที่เขาแบบจำลองมาตอนแรกอ่ะมันจะแบบเรียบๆเกลี้ยงๆแล้วก็เน้นตัวนางงามอ่ะเราแอบชอบเป็นแบบจำลองมาตอนแรกเพราะเรารู้สึกว่าของจริงมันมีการจัดดอกไม้เยอะไปมันเลยดูแบบดูรกแล้วมันพอโอปอไปยืนอยู่ตรงกลางเงี้ยมันจะดูแบบเข้าใจป่ะคือมันไปกลบน้องน้องเยอะไปนิดนึงเรารู้สึกว่าถ้ารถโล่งกว่านี้จะดีกว่านี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือทุกอย่างมันก็เขาเตรียมงานมาดีอะเราก็ชื่นชมนะก็ชื่นชมทีม TPN จริงๆที่แบบ ทำงานกล้องมีการไลฟ์สดมีการ interact กับแฟนคลับด้วยเราก็ตบมือสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์ของงานนี้คือ ไม่รู้ที่ไหนที่ airport บาร์ที่คุณ Bryan ก็คือเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss World Thailand ที่นางออกไปพูดขึ้นไปพูด speech เราจะลงวิดีโอให้ดูแล้วกัน ซึ่งดราม่ามาก
This and last year, I was very fortunate. 2 years ago, I met this lady. And if you all will notice, I only meet ladies, I don't meet men. So this lady, yes, and you're the third lady. So this lady said she would help me. I said, I want Miss World to be the biggest thing. And this is what we did. And I want to say thank you, Julia, for picking Opal. And she has now not only made me happy, but made the whole of Thailand happy. Thank you.
คือBryan บอกจำไม่ได้ว่าเขาบอกว่ามาอยู่เมืองไทยกี่ปีแต่เขาบอกว่า2ปีแรกที่มาอยู่เนี่ยเจอคุณจูเลีย ผู้หญิงคนหนึ่งจูเลียแล้วก็แบบดีใจมากที่ได้เจอแล้วก็2ปีที่แล้วได้เจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ แม่ปุ้ยแล้วก็บอก as you can see that I only met the girl I never meet the guy คือแบบ ตบหน้าอีกเวทีหนึ่งอย่างรุนแรงในขณะที่เราอะเคยไป ฟังสัมภาษณ์บอสนะบอสก็จะบอกว่าเป็นนายผมถึงแม้ว่าผมก็ไม่ได้ทำงานกับเขาก็เหอะแต่ผมก็ยังนับถือยังให้ความเคารพยังรู้สึกแบบ ยินดีกับนายผมตลอดยังรู้สึกแบบเชิดชูเทิดทูนอะไรอย่างเงี้ยประมาณอารมณ์นี้เลยแต่ทำไมคุณ Bryan ออกมาพูดอย่างเงี้ยคือแบบตบกันแรงเลย what will happen next คือ FC มันเกิดอะไรขึ้นคะลองเม้นลอง inbox มาออกบอกเอ็ดดี้หน่อยว่าเอ็ดพลาดอะไรไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ นักข่าวนักเต้าข่าวอีกฝ่ายหนึ่งที่ออกมาพูดว่า ตอนที่ก่อนจะส่งน้องโอปอไปประกวดแล้วมีคนมาขัดมีเหมือนพยายามอีกเวทีหนึ่งพยายามมาขัดแข้งขัดขาหรือว่ามีพยายามอยากจะให้ส่งอีกคนนึงไปหรือมีพยายามแบบโทรมาเป็นแบบหลายสิบสายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าวะเพราะว่าปกติอะเราจะไม่ค่อยเชื่ออะไรที่ไม่มีหลักฐานไงคือถ้ามีคนนึงออกมาพูดแล้วมันไม่มีอะไรที่มันออกมาเป็นหลักฐานนะเอจะไม่เชื่อเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือตัวผู้บริหารอะ ออกมาพูดอย่างตบหน้า อีกเวทีหนึ่งอย่างรุนแรงเลยนะว่าแบบเฮ้ยเอาสิ่งที่อีกเวทีหนึ่งพูดมาตลอดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอะส่วนตัวเราไม่ชอบ ไม่ค่อยจริงๆเราชอบฟังเวลาเขาไลฟ์นะแต่ว่าบางทีหลายๆครั้งเรารู้สึกว่าไม่ควรพูดเยอะเกินไปแหละอยู่เงียบๆบ้างก็ดีอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยคือพอคุณ Bryan ออกมาพูดปุ๊บ ทำให้บอสดูไม่ดีไปเลยอะเราก็งงว่าเอ้าเขาสนิทกันเขาเคยทำงานด้วยกันมาก่อนไม่ใช่หรอทำไมแบบ พูดไม่รักษาหน้ากันเลยเราก็เลยแบบงงถ้ามีคอมเมนต์อะไรมีข่าวอะไร inbox มาลอง inbox มาเล่าให้เอ็ดดี้ฟังหน่อยนะเอ็ดดี้รู้สึกว่าเอ็ดดี้พลาดมากตอนนี้มาเที่ยวก็ไม่ได้ติดตามข่าวนางงามเลยก็แบบแปลกใจนิดนึงพอเห็น speech ของคุณ Bryan ก็แบบช็อกนิดนึง <laughs> ก็แบบว่าเดี๋ยว stay tuned เดี๋ยวจะมาทำคลิปเมาส์บ่อยๆนะวันนี้ก็เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนพอดีอันนี้เที่ยงวันแล้วนะครับแล้วก็ congratulations น้องโอปอสุชาตาช่วงศรี Miss World 2025 แล้วก็ดีใจกับคนไทยด้วย yes มงฟ้ามาแล้วนะคะวันนี้ลาก่อนใครชอบคอนเทนต์นางงามของเอ็ดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะจะถึงแสน sub แล้วใครชอบวิดีโอของเอ็ดนะขอบ กด subscribe ให้หน่อยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย